ความสุขกูแม่งมีแค่เนี้ยคือกูตื่นแบบโดยที่ไม่ต้องรีบตื่นแล้วกูมีเวลากินกาแฟของกูแบบโดยที่ไม่ต้องรีบแล้วอยากจะออกไปไหนค่อยออกนี่คือความสุข
เจ็บหุ่นทางก่อนน้องทางมันน้องมันก่อน
นี่เราจะไปตกปลานะครับ กินข้าวก่อนนะครับ <laughs> ว่าเราจะมันไหมนะครับ คอยติดตามดูวันนี้นะครับผม
ปลาดัง
มัน
มาปาด
เชี่ยนุ่มเลยล่ะไปเด็กละสองตัวในทางอุ้ย
โอ้
ทำเมียไว้
ไม่แล้วนะ
เดี๋ยววะ
ต้องจัดไว้ป่ะนี่
เออ
เรียบร้อย
แบบนี้ซับป่าครับแต่ว่า
ครับปลาเลี้ยว
โอ้ยกินจ่อๆโคตร
แน่นอนแน่นอน ปวดแล้ว
ผมซับตอนนั้นง่างแค่ท้องหมาไอ้ที่พวกเราผมแบบ ปลาพวกนี้มัน
โอ้ย
อาชีพอะไร
สุดยอดนะครับ ตัวเล็กเก็บหมดนะครับผม
ปลาปนปลาปน
กบยาง NK นะครับ สุดยอดมากเลยครับผม เนื้อยางนุ่มครับกัดง่าย ขอบคุณครับ โคตรแล้ว
เล็กกว่านี้มีไหมเล็กกว่านี้มีไหม
โคตรแล้ว กบยางยังไม่เกิน
กบยางกบยางนะบ่าวกบเกียหน่อยไหนไหนตัวไหนที่ว่าได้เนี่ยเขาเอา
อ๋อเบิ้งเดี๋ยวเราเบี้ยไปเบิ้ง
ตัวปลา
อุ้ยหน่อยก็ดำเบ็ดโอ้
มือจะมันมือจะเกิน
มัน โอ้ใส่นี่นะครับ
ใส่สวยครับใส่สวยครับ กินเต็มคอเลยครับ
โอเค
ไอ้บดเด็กยูโน่
สองไปยี่หูแทน ก็มาตางดัง
ดอกเดียว
โดน
นี่ขนาดจะบ่จะไว้ไหน
ไม่ได้ชี้มา
เต็มตาเลยนะครับ ขอบคุณน้าหนุ่มนะครับพาทัวร์วันนี้
มาคนหน่อย
นี่แหละ ไม้นาน้ำท่วมนะครับ
ไม้คูณแท้
สุดยอดเลยครับผม กัดง่ายครับ สองตัว ตัวน้อย
ตัวยางงาม ดูตบ
ใครมาถึงนี่เลยนะครับ
ไม่จะไปกวนทำไมเขานานกี่คนเนี่ย
โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยครับต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โห ปลากลางถนนครับ
FC ครับ FC
เย็ดเค
เฮ้ยเอาแล้วครับม้วน
เอา
มีจะขาดไหม
นี่แหละคันถนนมันไม่มีคนกวนป่า
เปลี่ยนน้ำปลาแบบนี้
เปลี่ยนน้ำปลานะครับปลามันไหลนะครับ ขาดส้มนะฮะ
ครับปลาเป็นล้านครับ
ปลากลางถนน
ปลากลางถนนครับ ดูวิธีการถ่ายน้ำปลานะครับ
มาดูปลานะครับมาดูปลานะครับ
โอ้โห
ปลามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ปลาเริ่มเยอะแล้วนะครับ <laughs> นี่อย่างมึงวะ
ถ่ายน้ำปลาครับ จานหนุ่มนะครับผม
ยังมัน
หุ้ย บ่อยู่อ่ะ บ่ทันปลาหน่อย โดน แล้วนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ <laughs> โดนแล้วนะครับ ปลาช่อนนานะครับช่องมีช่องตีเลยครับ สุดยอดครับผม คันแอร์เกียร์ครับเวท10 20ครับผม ลอกคาซิตัสครับผมลอก 7.2 ครับ สุดยอดไปเลยครับผม กับเนื้อย่างนุ่มๆนะครับผม กบย่าง NK งามๆครับงามๆ
จังหวะเส้นลงมา บิวมันก่อนมานะแยกหยอกมานะแล้วว่าบิวจะแพ้มันก็บอกว่า
ไม้นะครับโหดๆเลยนะครับ
โคตรโหดครับรวม ตัว
โอ้ ไม้แบบนี้
ขึ้นมา เฮ้ยอย่าจอดอย่าจอดอย่าจอด
สุดยอดเลยครับ
เอ้าจอดเนี่ยมันเบรกว่าไร
ว่าจอดตีดินี่ไหมนี่ไหมขึ้นจอดนี่ไหม
มา
จอดเลย
หาหมองจอดก้นนู้น
นี่ ไอ้แม่ นี่โดนแล้วโดน สุดยอดเลยนะ มีไซส์ครับ
แก้วครับแก้ว
ไปปล้นอันนั้นไอ้ก่อน
เนี่ย ขึ้นไปยัง
สุดยอดครับผม
แก้วครับ
มันมีสองช่องช่องในมันกินดี ยังรอเขาไปเร็วก่อน
ห่างมา
ดูกัดย่างหัวแล้วสองสามตัวกันตัวใหญ่ดิมันตัวหน่อยดิ แม่นเท่าไหร่
ไรได้นุ่ม
ดูกัดย่างหัวแล้วมัน ช่องที่สองมันใส่อีกมันนี่
นั่นน่ะไล่อีกเหรอ
ใกล้ๆอีกตีเกลือช่องสองมาเลย
โอ้ย คนบอกไม้ก็ดีนะแต่คนตกอ่อนครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว โดนครับผม ชนน้ำไหลครับ มีแต้มแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยครับผมกบยาง NK นะครับผม แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่หลุดเยอะมากวันนี้ ปลาถือว่าเยอะมากนะครับ
ปลาขอน้ำไหลปลาขอน้ำไหล
หาย น้าหนุ่มพามานะครับ สุดยอดครับผม
ไตหนุ่มไตหนุ่ม เอาอีกไหมฮะมันอยู่อีก
สุดยอดไปเลยครับผม
ผมยังเงินเคดิ
เอาคือเหลือเท่านี้ไหม
อ๋อน้ำไหลใช่
มันเป็นที่ฟ้าหนังพี่น้องฟ้าหนังไปเดิน
พี่ใส่นี่
นี่โอ้ย โคตรเม็ดผมบอกเลยเอาไอดีบ้างไม่เรียกกันเลย
แกมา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 
โอ้ ผู้สายพวกปาก
ไปอยู่ข้างไป
เตะเตะเตะไปไหน
นี่แหละร้ายป่ะล่ะ
กัดบ่
เนี่ย ที่แถ
บ่ต้องสอ
เตะตัวบานตัวเบียร์ที่เกียร์แถ
โอ้นี่ละนี่ละไปโดนๆมาแล้ว
โอ้นั่นนั่น นี่เป็นนาน้ำท่วมแล้วครับ ที่ขาดได้จาน
ไปเป็นหน่อยนี่
รู้ได้ปะ
บ่ถึงโล
นี่ไหนโว้ย เอาเสียงคือดินแห้งเลย
โอ้ย
อ้วนเลยครับผม
ปลาขวาวะ
บนบัวปลาเปรี้ยว
โอ้บ่แม่น
อย่างอ้วนครับอย่างอ้วนเลยอย่างอ้วนเลย
ยางน้ำเบานะครับ
มาไตลูกที่นี่ ยังอ้วนยังอ้วนนี่
อ้วนตับเลยครับ
ตับเลยใส่บ่ถึงโลถึงกี่โลอยู่
เกือบโลครับผม เอามาเล่นนะ เอาขึ้นอีกใส่
น้ำหวานก็
ใจไหม ยังอีก
เกินขนาด
สุดยอดครับผม ลด
เต็มปากครับเต็มปาก
ยอดไปเลยครับ โอ้ ไม่ได้นะครับตัวนี้ หนุ่มโดนไปหนึ่งตัวนะครับ เอามาอีกไหม
ปลาข้อนาครับปลาข้อนา ปลาข้อนาไซส์ที่สวยครับ
อ้วนๆเลยครับผม
ปลาข้อนาครับปลาข้อนา
สุดยอดครับ เหยื่อน้าบาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเหยื่อน้ำบาวครับ
โอเค เฮ้ย
ขี้มี่ขี้มี่ขี้มี่
ฝีมือครับวะ
ตายแล้วครับผม แตกครับแตก ใครแตกใครแตก
นาน
นี่ว่าตัวมันรุดดีๆ
ตัว
นี่โดน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โดนเป็นไงล่ะ
ใส่สวยโดนสองตัวเลยนะครับแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยอยู่สมวกไว้บัว
<laughs> โดนสองตัวเลยครับแล้วนะใช้งามๆเลยนะครับ โอ้โหน้องก็โดนนะครับน้องโดนไปตัวหนึ่งนะครับ
ปลาหัวโปนะครับปลาหัวโป
นี่นะครับกบยาง
เอาด้วย
NK นะครับผม
เอาแล้วเนาะเป็นไงสิเปล่า
สวยๆนะครับ
โอ้ยบาดกับตายเลย
สภาพหมายนะครับผมไม่ได้ดับรถเลย
ไม้ห้องดัง ไม้ห้องดัง
<laughs> สุดยอดครับ
เรียบร้อย เฮ้ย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 ได้ตัวครับได้ตัวครับ
โด นแล้วครับ
เออกบยางยังก่อนกบยางยังคือดีเดี๋ยวกบยางยังเนี่ย
กบยาง NK ครับ
กบยางยังเท่ป่ะโอ้โห กบยางยังเท่
NK ครับ เต็มปากเลยนะครับผม ไซส์สวยๆครับ สภาพหมายนะครับ เป็นนาน้ำท่วมนะครับมีควายด้วยนู่น
มันมาส่งอยู่จะโดนแล้ว
ไซส์งามๆอยู่นะครับผม
ตัวใหญ่กับดีอย่างนึงนะมันขัดไต่มา
สุดยอดไปเลยครับผม